ทำไมต้อง คนพายเป็นหมื่นเรือเป็นพันๆลำ เพราะต้องการแสดงแสนยานุภาพ ทางการทหาร
ว่า
เวลาราชทูตมา
อืม
เอากองเรือพระที่นั่ง ส่งลงมารับ
ก็ถึงต้นเลย
เต็มแม่น้ำเจ้าพระยาไปหมด
อืม
ตอนนั้นน่ะเขาต้องการแสดงพลังข่มใคร
อืมไม่รู้
อืม
เปล่าข่มฮอลันดา
โอ้ฮอลแลนด์
พวกฮอลแลนด์ นะฮะ เพราะฮอลแลนด์มาปิดปากอ่าว
อืม
อืม
เนื่องจากเสียประโยชน์เพราะว่าแต่แรก
ก็
ฮอลแลนด์ก็ได้สิทธิประโยชน์ทางค้าขาย
อืม
แล้วพอ
อืม
อังกฤษให้ฝรั่งเศสเข้าอังกฤษเข้าโปรตุเกสเข้าเราก็เปิดรับหมดใช่ไหม
อืม
ก็เสียประโยชน์เขาก็เลยปิดปากอ่าว
ก็โอเค
อืม
พอเวลา กองเรือฝรั่งเศสไม่ใช่เรือราชทูตฝรั่งเศสมา
ก็
พระนารายณ์ก็เลยส่ง กองเรือพระที่นั่ง เป็น
อืม
ขบวนพยุหยาตราที่ใหญ่มาก มารับ
นะครับ
ไป
เพื่อให้เห็นว่าแสนยานุภาพของเราเป็นยังไง นั่นคือ ทำไมต้องมีเรือพระที่นั่ง ทีนี้ในเรือพระที่นั่งทั้งหลายเนี่ยกองเรือหลัก ของไทยแต่แรกเลยเนี่ย จะเป็น
ไปรู้เรื่อง
กองอาสามอญ
อีกที่ช่องเขา
เกิดหน้าร้อนแล้วห้องเราก็ไม่เปิด อุณหภูมิเสาบ้านก็สูง
อืมน้ำมันเหรอ
น้ำมันมันก็ออก เราก็จะบอกว่าเสามันตกน้ำมัน
อืม
เพราะฉะนั้นผีประจำ มันจะออก นะครับ เราก็ต้องจัดแจงทำพิธีบูชา เพราะฉะนั้นเวลาพิธีบูชา ต้องเปิดประตูหน้าต่างจัดห้องให้สะอาดทำอะไรให้สะอาด แล้วบูชาเขาจะได้ไม่รบกวนเรา เพราะฉะนั้นถามจริงๆว่า มีผีจริงเหรอ มีผีจริงเหรอ?